สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Home Fan Page นะคะ กลับมาพบกับ Home Buyer Live แล้วก็มาพบกับหญิงกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โซนกรุงเทพโซนตะวันตกนะคะ ซึ่งจะพามาดูโครงการบ้านนะคะ อย่างที่เห็นโปรยหัวไปนะคะ หรือว่าตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่คือชื่อโครงการค่ะคุณผู้ชม ชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าใครกำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนบางใหญ่กาญจนาภิเษกนะคะ บอกเตรียมตัวดูไลฟ์ของเราตอนนี้นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะพาไปดูบ้านที่เป็นทาวน์โฮม2ชั้น ราคาเริ่มต้นไม่แพงค่ะ เริ่มต้นแค่ประมาณสัก 2 ล้านบาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเป็นโครงการบ้านที่พัฒนาโดยบริษัทมั่นคงเคหะการนะคะคุณผู้ชมมั่นคงเคหะการนี้นะคะ ก็ทำบ้าน กลุ่ม segment กลางบนเป็นต้นไปนะคะ ที่ผ่านมาก็จะทำบ้านแบรนด์ชวนชื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชวนชื่นแกลนชวนชื่นพรามที่เป็น บ้านเดี่ยว บ้านแฝดระดับราคา 5-6 ล้านขึ้นไปนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ เรามากันที่โครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะ เป็นแบรนด์ทาวน์โฮมแบรนด์ใหม่จากมั่นคงเคหะการนะคะ ซึ่งเป็น แบรนด์ใหม่ที่มั่นคงลงมา ทำบ้านในระดับราคาเริ่มต้นที่กลุ่ม เริ่มต้นราคาไม่แพงค่ะ ก็คือเน้นกลุ่มกลางบนนะคะ ราคาเริ่มต้น 2 ล้านบาทนะคะ 2 ล้านกว่าๆเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ค่ะ เรากำลังจะพาเข้าไปดูโครงการ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาดูจุดเด่นของโครงการไปกันก่อนเลยนะคะ จุดเด่นของโครงการนี้ค่ะ เขาเน้นที่ความปลอดภัยนะคะ หรือว่า Triple Security ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้านี่ค่ะ ก็จะมีเป็นประตูที่เป็น double gate นะคะ เป็นประตูเลื่อนตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีประตูไม้กระดกที่อยู่ด้านในค่ะ ซึ่งไม้กระดกนี่จะสามารถเปิดได้เฉพาะลูกบ้านเท่านั้นนะคะ ใช้บัตรสแกนเข้าไปค่ะ ส่วนประตูเลื่อนที่เห็นอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะเปิดโดยรปภ.นะ ถ้ามาแล้วมาถึงโครงการแล้วไม่มีสติกเกอร์ หรือว่าเป็นคนนอกก็ต้องผ่านด่านรปภ.ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกบ้านก็สามารถเข้าไปได้เลยโดยการสแกนบัตร เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในโครงการ แล้วก็ไปดูบ้านตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าบ้านตัวอย่างโครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นี่นะคะเขาเป็นบ้านฟังก์ชันใหม่ที่ มั่นคงเคหะการเขาออกแบบฟังก์ชันมาเพื่อตอบโจทย์ ไลฟ์สไตล์กลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 2 ที่จอดรถนะคะ น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปดูบ้านตัวอย่างกัน ภายในโครงการนะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือบริเวณด้านหน้าค่ะจะเป็นสวนส่วนกลางนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่น แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวไว้สำหรับพักผ่อนให้กับลูกบ้านค่ะ นี่พูดกันมาถึงตรงนี้แล้วเรายังไม่ได้บอกทำเลเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพามารู้จักทำเลของโครงการ ชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ จะมาดูแผนที่ใกล้ๆนะคะ เพื่อที่จะอธิบายให้ทราบถึงที่ตั้งของทำเลโครงการนะคะ ตัวโครงการนะคะก็อยู่ ในซอยวัดพระนอนค่ะคุณผู้ชม ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะคะ นี่เลยอยู่ตรงไหนเราพามาดูแผนที่ใกล้ๆตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ตั้งของโครงการอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ อยู่ใน ถนนประชาอุทิศหรือว่าซอยวัดพระนอนนะคะคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆกับนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะคะอันนี้เป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางใหญ่ สถานีสามแยกบางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ สำหรับใครที่กำลังมองหา ที่อยู่อาศัยในโซนนี้นะ เดี๋ยวไปดูบ้านตัวอย่างกัน อาจจะอยากได้แล้วก็อาจจะตัดสินใจมาซื้อโครงการเลยทีเดียวนะคะ โครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ พัฒนาบนที่ดิน 20 ไร่ค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดภายในโครงการนะคะ มีบ้าน 174 ยูนิตนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ทาวน์โฮม2ชั้น แล้วก็ที่จอดรถ ได้ 2 คันนะคะ ตรงบริเวณนี้หน้ากว้าง 5.7 เมตรค่ะ 2 คันนี้สามารถจอดได้รถกระบะคันใหญ่ๆนะคะ อย่าง รถกระบะวีโก้นี่สามารถจอดได้แล้วก็หน้าไม่ยื่นนะคะ สามารถปิด รั้วบริเวณด้านหน้าได้ด้วย ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในตัวบ้านกันนะว่า เขาจัดฟังก์ชันน่าสนใจยังไง นี่เลย เปิดประตูเข้ามา ประตูอันนี้นะคะเป็นของวินเซอร์ค่ะ แล้วก็มีระบบสัญญาณกันขโมย ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย ก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่โครงการเขาเน้นนะคะคุณผู้ชม นี่เข้ามาภายในตัวบ้านนี่ค่ะ รอบๆบ้านก็จะรู้สึกถึงความโล่งโปร่ง เพราะว่าเขาทำให้เห็น ทำให้มีหน้าต่างนะคะ รอบๆตัวบ้านเลยอย่างที่เห็นนะคะ เพดานบ้านชั้นนี้สูง 2.7 เมตรนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามี drop ฝ้าลงมานิดนึงนะคะก็อาจจะทำให้ดู ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่แต่ถ้าความจริงนี่จะโล่งมากประมาณ 2.7 เมตร นี่ค่ะฟังก์ชันบ้านหลังนี้ค่ะ4ห้องนอน3ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเริ่มต้นกันตรงบริเวณนี้ค่ะเข้ามาก็จะเจอในส่วนของห้องมุมรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะก็จะเชื่อมต่อกับมุมรับประทานอาหารตรงบริเวณซ้ายมือนี้นะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้ค่ะด้านล่างของบันไดก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะมีที่อาบน้ำซึ่งเขาต่อระบบเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ สามารถอาบน้ำได้นะคะชั้นหนึ่งห้องน้ำชั้นหนึ่งสุขภัณฑ์ให้ครบค่ะ แล้วก็นี่ค่ะต่อมาตรงบริเวณนี้ พื้นที่ประมาณ9ตารางเมตรนะคะเคลมว่าเป็นห้องนอนที่4ที่เพิ่มเข้ามานะคะซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ โครงการเขาตกแต่งไว้ให้เป็นเหมือนห้องเล่นเกมค่ะแต่ถ้าจริงๆถ้ามีสมาชิก เพิ่มหมายถึงว่าถ้าในบ้านหลังนี้มีสมาชิกมากกว่า4คนนะคะก็ มาใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนได้หรือว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุตรงบริเวณชั้นล่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูไลฟ์สดของเราตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดค่ะผ่าน Facebook Live นะคะดูบ้านตัวอย่างค่ะโครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะทาวน์โฮม2ชั้นนี่เลยอยู่ในซอยวัดพระนอนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ฟังก์ชันอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือบริเวณหลังบ้านค่ะ บอกไว้ก่อนว่าบ้านจริงตรงนี้จะโล่งนะคะจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูว่าเราสามารถต่อเติมบ้านให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ เป็นครัว ขนาดใหญ่ตรงบริเวณนี้นะคะเคาน์เตอร์เป็นครัวแบบเรียกได้ว่าเป็นครัวไทยก็ได้เพราะว่าเหมือนสามารถแยกส่วนออกมาจากโซนพักอาศัยได้นะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ต่อเติมที่โครงการเขาทำมาไว้ให้ดูเป็นไอเดียค่ะส่วนบริเวณด้านฝั่งตรงข้ามตรงนี้ค่ะ นี่เลยเป็นมุมห้องซักล้างค่ะคุณป้าหน้าบ้าน ให้แบบดูบ้านดูไม่สวยงามเราสามารถทำพื้นที่ตากผ้าบริเวณหลังบ้านได้นะคะก็คือทำบริเวณนี้นะคะเป็นเหมือนห้อง ซักผ้าตากผ้าได้เลยตรงบริเวณนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะเขาจะเปิด หลังคาได้นะนี่ก็จะมีคันโยกอันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดได้ เนี่ยค่ะอันนี้ นี่ค่ะก็จะเปิด เป็นการเปิดเพดาน ให้โล่งนะคะ เปิดโล่งออกไปแบบนี้นะคะ นี่ที่เห็นนะคะ โอเค ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่านะ ข้างบนจะมี2 ห้องนอน
ระหว่างนี้ก็มีผู้ชมนะเข้ามาก็มีคำถามล็อตแรกนะครับ
โอเค
ก็คือ
จ้ะ
บ้านหลังนี้ใช้ระบบการก่อสร้างแบบ
แบบ
หรือเป็น precast
เป็น precast ค่ะคุณผู้ชม เป็น precast นะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูชั้นที่2ระบบสัญญาณการขโมยนี่ค่ะ ถ้าเปิดประตูเวลาเราไม่อยู่ใช่ไหมเราติดตั้งระบบสัญญาณการขโมยไว้ ถ้าเราไม่อยู่ถ้าใครเปิดประตูหน้าบ้านและหลังบ้านนะคะ สัญญาณการขโมยจะดัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่างที่บอกว่าเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่า Magnetic and Motion Sensor นะ เป็น ตัวจับคลื่นความร้อน ก็คล้ายๆสัญญาณการขโมยนั่นแหละ คือถ้าสมมติว่าเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ย เราสามารถเปิดไอตัวเครื่องนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในตัวบ้านของเราเนี่ย ระบบมันจะแจ้งเตือนไปที่สมาร์ทโฟนของเรานะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็จะแจ้งไปที่ป้อมยามว่ามีผู้บุกรุกหรือว่ามีขโมยเข้ามา ซึ่งโครงการเขาติดระบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะ ต่อไปมาดูชั้นที่2ค่ะ กำลังเดินขึ้นไปนะคะ นี่ราวบันไดอันนี้ ให้ สูงเนี่ยมาเรื่อยๆเลย นี่ให้เต็มจนมาถึงชั้น2เลยนะคะ ราวจับนี่โครงการเขาออกแบบมาไว้ให้เรียบร้อย
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ แล้วก็
โอเค
มีผ่อนรายเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง
โปรโมชั่นเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเราดูบ้านหลังนี้ก่อนบ้านหลังนี้ก็อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม มีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอนด้วย เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ ว่าโครงการเขาออกแบบให้เป็นฟังก์ชันยังไง นี่ค่ะ ก็จะมีฉากกั้นตรงบริเวณนี้ แต่บ้านจริงบอกไว้ก่อนนะ เขาไม่ได้ตกแต่งให้นะคะ จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ นี่ สำหรับตอนนี้โครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะ อยู่ในช่วง presale นะ มีโปรโมชั่นด้วย เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาบอกกันว่าเขาจัดโปรโมชั่นอะไรยังไงกันบ้างล่ะคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ในห้อง Master Bedroom นะคุณผู้ชม โอเค ต่อไป นี่ห้องนี้เพดานสูง 2.7 เมตร นี่ที่จะเห็นโล่งๆ นี่คือ ได้ความโล่งโปร่งมากเลยนะคะสำหรับบ้านชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่ ข้างบนนี้จะมีห้องน้ำ2ห้องนะคะ ก็คือในห้อง Master Bedroom กับห้องน้ำ ที่ใช้ร่วมกันสำหรับห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องนอนอีกทั้ง2ห้องนะคะ ก็จะอยู่บริเวณชั้น2ของตัวบ้าน อันนี้ก็จะจัดฟังก์ชันเหมือนเป็นบ้านห้องลูกสาวนะคะ ห้องนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดีย ย้ำกันอีกทีค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูไลฟ์ของเราตอนนี้นะคะเรากำลังดูโครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะทาวน์โฮม2ชั้นนะคะจากมั่นคงเคหะการค่ะคุณผู้ชม สำหรับใครที่อยากได้บ้านในโซนบางใหญ่กาญจนาภิเษกหรือว่ากรุงเทพโซนตะวันตกนะ โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย ที่ได้รับความปลอดภัยในการอยู่อาศัยได้พื้นที่ใช้สอยได้ฟังก์ชัน ที่ตอบโจทย์นะลองแวะเข้ามาดูโครงการได้นะคะตอนนี้โครงการเขาเปิดให้จองแล้วก็มีบ้านพร้อมโอนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งกันเป็นบ้านตัวอย่างแต่ว่า เขาจะตกแต่งให้ดูเป็นอีก สไตล์หนึ่งนะคะน่าจะดูอบอุ่นนี่ตรงบริเวณนี้เขาก็จะเจาะให้เป็นช่องแสงเข้ามานะเพื่อที่บ้านจะได้ดูโล่งโปร่งค่ะคุณผู้ชม อ๋อและอีกอย่างหนึ่งค่ะมีระบบไฟเบอร์ออปติกของ AIS ด้วยนะ ตามมาเลยเดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งนะคะอย่างรวดเร็ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งค่ะเป็นบ้าน เขาจะตกแต่งให้เหมือนสไตล์เป็นครอบครัวใหญ่นะอันนี้จะเหมือนหลังเมื่อกี้จะเหมือน คู่รักใหม่อะไรเงี้ยอยู่กันแบบวัยรุ่นหรือแบบพี่สาวน้องสาวอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่บ้านหลังนี้จะออกแต่งให้ดูแบบเป็นโทนเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะเห็นไหมจะมีอารมณ์แบบ homey homey แล้วบริเวณ ข้างล่างเนี่ยจะแต่งให้ดูเป็นห้องนอนเลยค่ะนี่อย่างเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้จะเป็นห้องเกมใช่ไหมคะส่วนห้องนี้เขาจะแต่งให้ดูเป็นห้องนอนนี่ ตามเข้ามาดูเลย นี่ค่ะห้องนอนด้านล่างค่ะต่อไปก็จะเป็นบริเวณห้องครัวที่ต่อเติมมานะคะก็ยังเป็นพื้นที่ต่อเติมเหมือนบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าเขาจะแต่งให้ดูเป็นโทนแบบ อารมณ์บ้านที่ใช้วัสดุสีออกน้ำตาลแล้วก็เป็นแนวไม้นี่ค่ะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องซักล้าง นี่ห้องซักรีดซักผ้าตรงบริเวณนี้เลยค่ะ นี่ไม่ต้องไปตากผ้าหน้าบ้านนะคะเอามาตากหลังบ้านเพื่อความสวยงาม โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นที่2ของบ้านตัวอย่างหลังที่2กันอีกนิดนะคะ เพราะว่าอันนี้จะตกแต่งให้ดูอย่างที่บอกว่าเป็นเหมือน อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะหลังนี้ สเปคของทุกอย่างเหมือนบ้านหลังแรกนะคะนี่มีราวบันไดจับไปจนถึงบริเวณชั้น2เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ห้อง Master Bedroom กันก่อน ห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด King Size ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเตียง 6 ฟุตนี่ ก็เดินได้สะดวกสบายพื้นที่โล่งเหลือเยอะเลยทีเดียวนะ นี่ที่เห็นอยู่ นี่นะคะ แล้วก็มีระเบียง ตรงบริเวณนี้ นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ระเบียง ไว้ให้ในห้อง Master Bedroom ค่ะ โอเค แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ เดี๋ยวมาตามมาดูอีก2ห้องนอนที่เหลือนะ โอเค ดูห้องน้ำก่อนนะคะ เป็นห้องน้ำที่ใช้รวม ก็เหมือนบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ห้องที่อยากจะนำเสนออันนี้เป็นห้องของลูกสาวนะคะ เป็น เอลซ่านะคะ สวยๆ สีฟ้า
อ่า มีคนถามมาว่าที่ไหนครับรบกวน
โอเค ที่ไหนใช่ไหม โครงการอยู่ในซอยวัดพระนอนค่ะคุณผู้ชม ห่างจากถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ประมาณ 4.7 กิโลเมตรนะคะ ชื่อโครงการว่าชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นะคะ ก็อยู่ในโซนกรุงเทพตะวันตกนะคะ ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกต ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะคุณผู้ชม สำหรับ ใครที่อยากได้บ้านทาวน์โฮมราคา2 ล้านกว่าๆเนี่ยโครงการนี้น่าสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูกันได้ อันนี้เป็นห้องนอนที่3ของตัวบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วค่ะ เราจะมาพูดถึงตัวโปรโมชั่นกันค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามลงมาชั้นล่างดีกว่าโล่งๆ บ้านสวยๆ นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าโปรโมชั่นแล้วก็ราคาเริ่มต้นนะ ซึ่งหญิงยังไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ เมื่อสักครู่นี้ที่หญิงแจ้งไปว่าราคาเริ่มต้นประมาณสัก 2 ล้านนิดๆนะคะ แต่ว่าราคาจริงๆ ตัวเลขเป๊ะๆก็คือราคาเริ่ม 2.39 ล้านบาทนะคะ หรือว่า 2,390,000 บาทนะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ อยู่ในซอยวัดพระนอนค่ะ ห่างจากถนนกาญจนาภิเษก 4.8 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ 140 ตารางเมตรนะคะ พัฒนาบนที่ดิน 21.4 ตารางวาค่ะคุณผู้ชม ส่วนโปรโมชั่นนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะในเป็นการเปิดช่วง presale นะคะ อย่างที่บอกว่าโครงการเขาจัดโปรโมชั่นก็คือค่าส่วนกลาง ฟรี 3 ปีนะคะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีค่าธรรมเนียมติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าโครงการเขาติดสัญญาณกันขโมยให้ ในตัวบ้านนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ระบบตรวจจับความร้อนนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจาก AIS นะคะ AIS Fiber Optic นะคะ 1 ปีเต็ม พร้อมรับ AIS Paybox นะคะ กล่อง ทีวีอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะนั่นแหละค่ะคือโปรโมชั่นสำหรับใครที่สนใจค่ะ ตอนนี้โครงการมีบ้านพร้อมอยู่นะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านในโซนนี้นะคะ เข้ามาดูบ้านตัวอย่างได้ แล้วก็มา เหมือนประมาณว่าเช็คความสามารถในการกู้ของตัวเองได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่แบงก์จากธนาคารนะคะ มาให้คำปรึกษาค่ะว่าเรามีรายได้เท่านี้เราสามารถผ่อนโครงการนี้ได้หรือเปล่า นั่นหมายความว่าเรามาดูโครงการแล้วก็ จองโครงการแล้วสามารถทำเรื่องยื่นกู้กับธนาคารได้เลยนะสำหรับใครที่ต้องการที่อยู่อาศัย
ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงถามตอบนะฮะจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ได้ ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็มีคำถามว่าโครงการใกล้รถไฟฟ้ามากไหม
ใกล้ไม่มากนะคะ ระยะห่างสักประมาณเกือบ10 กิโลได้ค่ะคุณผู้ชม หมายถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ
อ่าฮะแล้วก็พื้นที่บ้านกี่ตารางเมตร
พื้นที่บ้านอย่างที่แจ้งไปค่ะ 140 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ที่ดิน 24 จุด โทษทีค่ะ 21.4 ตารางวาค่ะ
21.4 ตารางวานะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ในส่วนกลางเนี่ยครับมีทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยมีบ้านกี่หลัง แล้วก็มีส่วนกลางไหมครับ
โอเค ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะ ทั้งโครงการมีบ้าน 174 ยูนิตนะคะ ส่วนกลางก็จะมีพื้นที่สวนนะคะ อย่างที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้า pan สามารถ pan กล้องไปก็จะเห็นบริเวณสวนด้านหน้าค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ facility โครงการก็จะมีเป็นพื้นที่สวนและก็สนามเด็กเล่น 2 จุดค่ะภายในโครงการ
ในโครงการมีสระว่ายน้ำไหมครับ
ไม่มีสระว่ายน้ำค่ะ ค่าส่วนกลาง 39 บาทต่อตารางวานะคะคุณผู้ชม
ครับ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งก็คือ อยากได้มีเบอร์ไหมคะ
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้ใน ข้อความนะคะเดี๋ยวจะตอบไปในข้อความค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็อยากขอดูบ้านภายนอกด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายด้วย หน้าตาของบ้าน ภายนอกนะคะคุณผู้ชม สวยค่ะ บอกได้เลยว่าสวย ใครมาดูแล้ว อาจจะตัดสินใจจองไปเลยก็ได้นะ
มีปั๊มน้ำกับถังเก็บให้ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
มีปั๊มน้ำกับถังเก็บให้ด้วย
ใช่ค่ะ
พี่หญิงช่วยซ้ำนิดนึงครับพอดีเผื่อทางบ้านไม่ได้ยิน คำที่ปิ๊กพูดว่ามันมีปั๊มน้ำกับ
อ๋อโอเค เขามีปั๊มน้ำกับถังเก็บน้ำไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ หรือข้อความไหนที่ยังไม่ได้คำตอบนะคะหญิงก็จะไปไล่ตอบในคอมเมนต์ให้นะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นหน้าตาของตัวบ้านค่ะ นี่ค่ะทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรค่ะจากมั่นคงเคหะการค่ะคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับวันนี้นะ Home Buyer Live ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเดี๋ยวหญิงจะไปไล่ตอบในคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ